ขอแนะนำแอดบิวแห่งกลุ่มวันพีชเบลตี้รัสกลางปลอดภัย 100% ค่ากลางถูกแสนถูก รับกลาง 10 โมงเป็นต้นไปจนถึงตีหนึ่ง และยังมีกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนไอดีที่มีสมาชิกถึง 3,200 คน ใครที่กำลังหาไอดีก็สามารถเข้ากลุ่มมาได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยช่องของ Mihail Channel เกมของ One Piece Bounty Rush วันนี้จะพามารีวิวเซตของ Big Mom ชมเซตใหม่ก็คือเป็นของสองไคโดนะ แล้วก็เหรียญอุนตินะที่ใส่ ย่นหมดสติ 70% คือเอาไว้กันโรเจอร์โดยเฉพาะเลยนะ ก็โอเคอะก็พาดูกับ sup ดีกว่า sup 161.3% ใส่โซออนแกนลาเล่นคู่กับไคโดร่างไฮปีทำนะ บิ๊กมัมนี่คือใส่เอาไว้กันโรเจอร์โดยเฉพาะเลยนะครับไป gameplay ดีกว่ามันเป็นไงชมไป gameplay ฮะ let's go ไปกันเลยฮะ มหาเทพดองเพชร ID ดองเพชรราคาถูก และยังมีตู้เกมสุ่มดองเพชรเพียง ราคาเริ่มต้นเพียง 5 บาทเท่านั้น และในเว็บมี ID ดองให้เลือกซื้อราคาถูกมากๆ และหากมีปัญหาอันใด สามารถติดต่อเฟซนัท รัฐพลได้นะฮะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ
行くぞ。
ที่ตามเราที่ด่านของมาอาริมฟอร์ดโอเค ฝั่งเรามีนิกาแล้วก็มีคิงกับอัลเบอร์นะคิงสองล่างเลยเฮ้ยโอเคขอดึงธงแรกไปก่อนตอนนี้นะฮะฝั่งนู้นมีโรเจอร์ด้วยนะฮะโอเค ธงกลางเราค่อยดึงก่อนก็ได้ไม่เป็นไรโอเคคิงไม่ได้นะตรงกลางไม่ได้นะตรงกลางเสียตอนนี้นะฮะ โอเค รอเติมเกียร์ให้เต็มก่อนเราค่อยไปแล้วกันนะตอนนี้ ตอนนี้เราติดมึนถือว่าไม่นานนะชมนะไม่นานเลยนะ ย่น70%นะโอเค เฮ้ยโรเจอร์มาโรเจอร์มาระวังระวังโอเค รอเมเซอร์นะโอเคสวยนะเมเซอร์สวยมากนั่นแหละต้องอย่างนั้น ไม่ได้นะไม่โดนโรเจอร์อ้าวเปิดไม่โดนนะโอเค skill เลยเฮลลี่บัมบัมไปนะ ติดมึนไปโหไม่ได้ชมนะเราติดมึนไปตอนนี้นะ โอเคชมมาโอเคนะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวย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  โอเคนี่ไงนี่ไงโดนเฮลล่าไปนะโอเค ตีโปรตีรอไปก่อนนะ สวยเกือบตัวละ โอเคกลับร่างก่อนตอนนี้มาอีเซอร์รอบสองไป นั่นแหละ เฮ้ยเรียบร้อยมันไม่ตายโอ้ยติดมึนตายแล้วชมเรียบร้อย มาฮะเมื่อกี้โดนโรเจอร์ฆ่าไปนะโอเคเรามากลับมาเกิดใหม่รอบที่สองนะ ธงถือว่าได้ครับนะโอเคธงกลางได้แล้วฮะโอเคเราไปธงกลางดีกว่าตอนนี้อ้าว เราหนวดขาวเยอะละโอเคเรารอธงสองดีกว่าเรารอโซนดีกว่าตอนนี้นะชมนะ สวยโอเคโรเจอร์ตายแล้ว โรเจอร์มาอีกแล้ว โรเจอร์มาอีกแล้วชมนะเขาเล่นแต่โรเจอร์เลยใช่ไหมเนี่ย คนเบอร์6เนี่ย โอเค โรเจอร์มาโรเจอร์มาโอเคหลบไปก่อนนะ โรเจอร์โอเคเมเซอร์ดีกว่าเมเซอร์ช่วยก่อนนี่เมเซอร์สวยมาก นั่นแหละโดนอยู่นะเรียบร้อยนะ โอเค บิ๊กมัมคือเล่นสไตล์แถว2ดีที่สุดนะฮะตอนนี้นะโอเค ให้เพื่อนยืนไปนะเราแถว2ดีกว่าเพราะว่าตัวมันบางนะชมนะ มันขัดโรเจอร์ไม่ค่อยได้นอกจาก skill 2ชมนะเมเซอร์กับให้เฮล่านี่แหละถึงขัดได้ชมนะโอเคนะ โอเคสวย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 นั่นแหละ เฮ้ยโรเจอร์มาแล้วเจอมาแล้วระวัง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 สวยสวยนี่ไงช็อตไปเลยช็อตข้ามทวีปนะชมถือว่าไกลมาก skill เฮล่าโอเคกลับร่างก่อนตอนนี้นะ 50 ป่ะเนี่ย50โชว์ไปตอนเนี้ย โอเคสวยสวยสวย โอเคเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยโอเค skill เลยมีเซอร์โฮโอเคชมนะจบไปเรียบร้อยแล้วตาแรกชมนะเรียบร้อยตาแรกนะ โอเคชมไป ตาที่2ดีกว่าไป let's go ตา2กันเลย มาที่ตาที่2ครับด่านเดิมที่ด่านมาด่านของมาริฟอร์ดนะโอเคฝั่งเรามีเบ็ตตี้ด้วยนะรอบนี้นะโอเค เดี๋ยวไป ขอธงแรกก่อนนะเพื่อนเบ็ตตี้จะยืนใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเราเติมเกจให้ก่อนครับนะโอเค ไปสองกดจ็อบเลยขอเติมเกจให้ก่อนสิโอเค ตรงกลางยังไม่เฮ้ยเราขอตรงกลางดีกว่าครับนะตอนนี้นะ ตรงกลางเราขอดึงก่อนนะโอเคแปลงร่างเฮลเวอรี่บอมบอมไปแล้วสวยโอเค กลางไปเรียบร้อยนะโอเคฮะ โอเคคิวช็อตเฮล่าต่อเลยเรียบร้อยซ้ำไปเลย โอเค เราขอเติมเกจตรงกลางก่อนเดี๋ยวห้องต่อเราค่อยดึงก็ได้ไม่เป็นไร โอเค ตรงกลางด่านนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะด่านนี้นะ เฮ้ยรถเที่ยวมาธงบ้านจะไหวไหมน่ะ <laughs> จะไหวไหมนะชมนะเราจะไหวไหมน่ะเบตตี้ไม่น่าไหวชมนะโอเคเสียตรงกลางเสียของบ้านละอ้าวได้บัฟ ADK ชมนะโอเคสวยนะ 50% อ้าวลูฟี่มาลูฟี่มาดอททามินไปนะโอเคสวยนะโอเค รอโอเค skill เลย ไม่ทันนะชมนะ knockback ช้าไปหน่อยตัวละครนี้นะโอเคเฮราไปนะปล่อยเฮราใส่ดีไหมเนี่ย สติน่าจะไหวชมนะน่าจะไหวสติน่าจะไหวอยู่โอเคสวย สติโคตรแรงชมนะกับมันสามารถโซ่โรเจอร์ได้เลยอะ สติเรียบร้อยอะสวยสวยมากสวยมาก เฮรา ไม่โดนชมนะไม่โดนนะ โอเคดอทโอเคตีโคตรแรงตีโคตรไม่ได้นะชมนะ โอเคกลับร่างก่อนกลับร่างก่อนนั่นแหละสวย knockback รัวๆตอนนี้นะ โอเคโอเคสวยสวยมาสิมาสิ โอเคอ้าวแชงมาแชงมาโอเคเมเซอร์ดักไว้ก่อนนะเรียบร้อยแล้วแชงไม่สามารถ dodge ได้นะเมื่อโดนเมเซอร์ไปนะ จะเพิ่ม cooldown การ dodge นะฮะ โอเค เฮลเวอรี่แชง dodge ได้ ทีนี้ dodge ได้ ไปก่อนไปก่อนไม่ไหวสามตัวไม่ไหวตาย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  ไม่ไหวครับนะสามตัวไม่ไหวครับนะ อื้อเฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคนี่ไงเฮล่าเรียบร้อยนะบายลังกันตาย มาฮะเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะฮะโอเคฝั่งเรานี่ถือว่าเสียเปรียบอยู่เหมือนกันนะตอนนี้ธงกลางยังไม่ได้เลยนะตอนนี้แต่ว่าธงสองมันจะเสียด้วยหรือเปล่าโอเคแชงสู้กับโซโลน่าจะไหวแหละโซโลแล้วน่าจะโอเคสบายๆอะ แต่ธงกลางเราต้องฆ่านิกะให้ได้ชมนะงั้นเราแพ้แน่นอนนะชมนะบอกเลยนะ โซโลไม่น่าดึงได้หรอกมั้งโซโลเนี่ยโอเค โอเค skill เมเซอร์ไปเลยโอเคไม่ได้นะครับ นิกาดอทได้เฉยโอเคนี่ไง เฮลรี่บัมบัมดอททามินนะโรเจอร์มาช็อตไม่ทันครับนะไม่ทันนะโอเค10 วิ10 วิ10 วิ ดึงดึงแล้วดึง โหไม่น่าทันนะชมโอเคก็จบไปเรียบร้อยหลับตาที่2ชมไป น่าจะแพ้ไปนะโอเคนะฮะโอเคชมไปตาที่3ดีกว่าฮะก็ไปตา3กันเลยฮะ มาอยู่ที่ตาที่3ที่ด่านของมารินฟอร์ดนะ3ตาก็ได้แต่ด่านมารินฟอร์ดอย่างเดียวเลยโอเคฝั่งเรามีหนวดขาว2ตัวแล้วก็นิกากับปิกมาเมื่อคืนโล่4คนเลยใช่ไหม โล่4นะรอบนี้นะโอเคฝั่งนู้นมีโรเจอร์2แล้วก็แชงกับยามาโตะฟ้านะโอเค เราจะไหวต้องไหวครับนะโล่4ต้องไหวแล้วฮะโอเคใครไปกลางเพื่อนทีนี้ จะสายกันไงเนี่ยโอเคจะบอกกันยังไงดอทได้เฉยโอเค โอเคเมเซอร์ไปเลยนี่ไงเมเซอร์โฮเนี่ยนั่นแหละสวยน็อกแบ็กได้อยู่ตอนนี้นะธงกลาง มันดอทได้มันดอทได้โอเคดอททมินโอเค ดิดโลไม่ได้ครับนะโลกลับมารอบ2นะ ดอทไปโอเคสวย โรเจอร์ฆ่าหน่อยเพื่อนโรเจอร์ฆ่าหน่อยเร็วรอไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้ว โรเจอร์มาโรเจอร์มาโอเค เราห้ามตีโรเจอร์นะฮะบอกเลยนะเราต้องฆ่าโรเจอร์ก่อนถึงดึงธงได้นะ โรเจอร์มันแพ้ตัวดึงตัวไม่ดึงธงนะชมเนี่ยโอเคนะ นี่ เราติดมือนะ <laughs> เรียบร้อยแตกแล้ว มาฮะเกิดใหม่เป็นลูกโอตานะครับนะโอเค เฮ้ยธงบ้านเราจะเสียเนี่ยจริงตอนนี้โอเคตีหลอกไปก่อนนะโอเค ไม่น่าได้นะครับนะโอเคเรารอฆ่าโรเจอร์เราค่อยดึงมาดีกว่าครับนะโอเคไมเซอร์โฮไปเลยนั่นแหละสวยอ่ะโอเค ไม่ทันโอเคเราเอายศมาย่นนี่ไงย่นฐานะผิดปกตินะฮะโอเค เราขอดึงธงให้เราขอฆ่าโรเจอร์ก่อนดีกว่าเราธงค่อยดึงแล้วกัน สวยนี่ไงช็อตไปเลยนะโอเคเรียบร้อยนะฆ่าก่อนฆ่าก่อนฆ่าก่อน ตีตี1 2 1 2พอนะโอเคสวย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 โอเค อ้าวหนีหนีทำไมอ่ะโรเจอร์หนีทำไมฮะ หนีทำไมโรเจอร์หนีทำไมอ่ะ ไมเซอร์โฮไปเลยนะนี่ไงไมเซอร์ไม่จอใช่ไหมก็ตายเรียบร้อยนะโอเคสวยอะ โอเคธงกลางได้อยู่นะธงบ้านเราค่อยดึงได้อยู่โอเคสวยงามมากตอนนี้นะ อีกประมาณ1 นาทีก็หมดเวลาแล้วครับนะโอเค เราขอไปธงกลางเลยนะตอนนี้นะ สวยสวยธงตีก็ได้ด้วยนะแต่ว่าเราอย่าห้ามประมาทนี่ไงเฮเวอรี่บัมบัมแช้งแตกไปเลยเรียบร้อยนะ โอเคโรเจอร์มาโรเจอร์มาช็อตไปแล้วนี่ไงนี่ไม่ติด เฮ้ย ระวังเฮ้ยเฮ้ยธงกลางเสียตอนเนี้ยโอ้ยติดเราติดมือทำนะโอเค เราติดมือนะระวังเฮ้ยระวังระวังระวังโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ธงกลางเสียตอนนี้ธงนี้ห้ามเสียเด็ดขาดนะธงบ้านเนี่ย โอเคฮะธงบ้านห้ามเสียเด็ดขาดเท่านั้นโอเคดึงมาแล้วโอเคสวยใครทำล้มเนี่ย โอเคธงสองได้อยู่ตอนนี้นะโอเคเราขาน่าจะไหวอยู่ทำนะโอเค โอเคธงกลางได้ไปนะนิกะไหวไหมนิกะสวยนะเรียบร้อยนะโอเค สวยสวยฮะเฮลวรี่บัมบัมไปนะเออนั่นแหละสวยนะโอเค เฮ้ยใครไปบ้านเราอ่ะใครไปบ้านอ่ะโอเค ขอกันบ้านก่อนนะเฮล่าไปนะระยะ1,000 เมตรเรียบร้อยโอเคเรามันก็จบที่เราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะแล้วคืนนี้ก็ขอบคุณมากจริงก็สวัสดีฮะเจอกันนะ บ๊ายบายครับนะเจอกันนะบ๊ายบาย